สวัสดีเช้าวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อยมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีรายการไหนที่ลงทำการแข่งขันกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติ ซึ่งวันนี้ก็มีเกมนัดอุ่นเครื่องลงแข่งขันกันไปสี่คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นทางตูนิเซียเสมอกันกับมอริเตเนียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง รัสเซียเสมอกันกับเปรูไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง บาบาโดสเอาชนะโบแนเรอร์ไปได้สามประตูต่อสอง และสาธารณรัฐโดมินิกาแพ้เซนต์มาร์ตินไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติรุ่น ยู ยี่สิบสอง ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันไปสองคู่ครับ โดยเป็นทางเกาหลีใต้เอาชนะอุซเบกิสถานไปได้สองประตูต่อศูนย์ และทีมชาติจีนแพ้เวียดนามไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติรุ่น ยู สิบเก้า ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันไปหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นสหรัฐอเมริกาเอาชนะเยอรมนีไปได้สองประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรสโมสร ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันเพียงหนึ่งคู่ และผลเป็นฮัมบูร์กเอาชนะโกรนิงเกนไปได้หกประตูต่อสามครับ และมากันที่ผลฟุตบอลยูโรยูสิบเก้า ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบแบ่งกลุ่มลงแข่งขันกันไป ยี่สิบสอง คู่ครับ โดยเริ่มจากฟินแลนด์เอาชนะไอร์แลนด์ไปได้สามประตูต่อสอง คู่ต่อมาเป็นบอสเนียแพ้โปแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อสอง เบลารุสแพ้กรีซศูนย์ประตูต่อสอง ลัตเวียเสมอกันกับสกอตแลนด์ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง คู่ต่อมาเป็นทางมอลตาแพ้ไอร์แลนด์เหนือไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง จอร์เจียแพ้โครเอเชียศูนย์ประตูต่อสอง มอนเตเนโกรแพ้สโลวาเกียศูนย์ประตูต่อสาม เดนมาร์กเอาชนะซานมาริโนไปได้หกประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมาเป็นทางฝรั่งเศสเอาชนะหมู่เกาะแฟโรไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ เซอร์เบียเอาชนะยิบรอลตาไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ ยูเครนชนะแอลเบเนียไปได้สามประตูต่อศูนย์ และตุรกีเอาชนะลิกเตนสไตน์ไปได้เจ็ดประตูต่อศูนย์ สาธารณรัฐเช็กเอาชนะอาเซอร์ไบจานไปได้หกประตูต่อหนึ่ง อิตาลีชนะมอลโดวาไปแปดประตูต่อศูนย์ นอร์ทมาซิโดเนียแพ้เบลเยียมศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โรมาเนียชนะอันดอร่าไปได้สี่ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อมาเป็นทางอังกฤษเอาชนะลิทัวเนียไปได้สองประตูต่อศูนย์ บัลแกเรียเสมอกันกับฮังการีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โปรตุเกสเสมอกับเอสโตเนียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และสวีเดนแพ้สวิตเซอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อมาเป็นไซปรัสแพ้เนเธอร์แลนด์ไปศูนย์ประตูต่อเจ็ด และคู่สุดท้ายเป็นทางสาธารณรัฐไอร์แลนด์แพ้คาซัคสถานไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนยูโร ยู สิบเก้า กันครับ โดยเริ่มจากตารางคะแนนของกลุ่ม A ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางเนเธอร์แลนด์ที่มีสามคะแนน อันดับสองคาซัคสถานมีสามคะแนน ส่วนอันดับสามและสี่เป็นสาธารณรัฐไอร์แลนด์และไซปรัสยังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม B ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางเดนมาร์กที่มีสามคะแนน อันดับสองสวิตเซอร์แลนด์มีสามคะแนน อันดับสามและสี่เป็นทางสวีเดนและซานมาริโนยังไม่มีคะแนน มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม C ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางเบลเยียมที่มีสามคะแนน อันดับสองโปรตุเกสมีหนึ่งคะแนน อันดับสามเอสโตเนียหนึ่งคะแนน และอันดับสี่นอร์ทมาซิโดเนียยังไม่มีคะแนน มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม E ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางสาธารณรัฐเช็กที่มีสามคะแนน อันดับสองไอร์แลนด์หนึ่งมีสามคะแนน อันดับสามและสี่เป็นมอลตาและอาเซอร์ไบจานยังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม F ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางฝรั่งเศสที่มีสามคะแนน อันดับสองและสามเป็นบัลแกเรียและฮังการีมีทีมละหนึ่งคะแนน ส่วนอันดับสี่เป็นทางหมู่เกาะแฟโรที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม G ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางตุรกีที่มีสามคะแนน อันดับสองกรีซสามคะแนน อันดับสามและสี่เป็นเบลารุสและลิกเตนสไตน์ยังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม I ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางสโลวาเกียที่มีสามคะแนน อันดับสองยูเครนสามคะแนน อันดับสามและสี่เป็นแอลเบเนียและมอนเตเนโกรไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม J โดยที่อันดับหนึ่งเป็นทางเซอร์เบียที่มีสามคะแนน อันดับสองโครเอเชียมีสามคะแนน อันดับสามและสี่เป็นจอร์เจียและยิบรอลตาไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม K โดยที่อันดับหนึ่งเป็นทางโรมาเนียมีสามคะแนน อันดับสองฟินแลนด์มีสามคะแนน ส่วนอันดับสามและสี่เป็นไอร์แลนด์และอันดอร์รายังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม L ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางอังกฤษที่มีสามคะแนน อันดับสองและสามเป็นสกอตแลนด์และลัตเวียมีทีมละหนึ่งคะแนน ส่วนอันดับสี่เป็นทางลิทัวเนียยังไม่มีคะแนนครับ และปิดท้ายที่ตารางคะแนนของกลุ่ม M ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นอิตาลีที่มีสามคะแนน อันดับสองโปแลนด์สามคะแนน ส่วนอันดับสามและสี่เป็นบอสเนียและมอลโดวายังไม่มีคะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ